อยากจะมาเล่าประเด็นนี้ให้ฟังแบบสั้นๆว่าจริงๆเนี่ยที่มาที่ไปของสวเป็นอย่างไรและสถานการณ์ที่มาถึงพาเรามาถึงทุกวันนี้เนี่ย เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับต้องพาทุกคนย้อนเข้ามาเอ็มอ้อมกับย้อนกลับไปในการลงประชามติวันที่7สิงหาคมปี2559ซึ่งไอ้นี่แหละ ที่ ฝั่งอนุรักษ์นิยมตอนนี้ก็เอามาเป็นข้ออ้างเสมอว่าก็นี่ไงลงประชามติมาแล้วนะฮะไปดูบัตรลงประชามติกัน นะฮะ บัตรลงประชามติหน้าตาเป็นแบบนี้พวกคุณลืมไปหมดแล้วล่ะนะฮะเห็นประเด็นข้างล่างไหมฮะที่2ตัวเล็กนั่นนะฮะผมจะอ่านให้ฟังนะครับ ข้างล่างเนี่ยเขาเรียกว่าประเด็นเพิ่มเติมนะฮะ เขาบอกว่าท่านเห็นชอบหรือไม่เพื่อให้การปฏิรูปประเทศเกิดความต่อเนื่องตามแผนยุทธศาสตร์ชาติสมควรกำหนดให้มีบทเฉพาะกาล นะฮะบทเฉพาะกาลว่าในระหว่าง5ปีแรกนั้นนะครับ5ปีแรกนับแต่วันที่รัฐสภาชุดแรกตามรัฐธรรมนูญนี้นะฮะให้ที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาเป็นผู้พิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนี่คือทั้งหมดที่อยู่ในบัตร นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณจะไปอ่านบทเฉพาะกาลว่าบทเฉพาะกาลที่พูดถึงเรื่องนี้เนี่ยรายละเอียดเป็นอย่างไรไม่มีอยู่ในนี้นะครับต้องไปอ่านที่อื่นอยู่ข้างนอก ซึ่งไอ้ที่อื่นข้างนอกที่ว่านี้เนี่ยบทเฉพาะกาลทั้งหมดมีทั้งหมด13มาตรา อ้อมกับเอ็มลองอ่านอันนี้ดูอะแล้วรู้สึกว่ายังไงรู้สึกว่า กำกวมไหม มีการพูดถึง250
คลุมเครือมากเลย <chuckles> ไม่ค่อยเก็ต
คลุมเครือมากพี่ถึงบอกที่มาของมันน่ะคลุมเครืออยู่แล้วและหลายคนเชื่อว่าจริงๆเอาล่ะเขาจะบอกว่าคุณไม่อ่านบทเฉพาะกาลเองที่มันมีอีก13มาตราก็เรื่องของคุณ ก็ได้แต่พูดกันในความเป็นจริงบนโลกของประเทศไทยอ่ะ
อุ๊ย
ใครจะไปเข้าใจบทเฉพาะกาลซึ่งไม่ได้ถูกเขียนไว้นี่อย่างชัดเจนถ้าในนี้เขียนว่า250สวมีสิทธิ์โหวตนายกรัฐมนตรีโดย250สวนี้มีที่มาจากคณะกรรมการฟังดีๆนะมีที่มาจากคณะกรรมการสรรหา10คนที่มีพลเอกประวิตรนั่งเป็นประธานพี่ว่าผลแม่งออกเป็นหนึ่งเรื่องเลย
อืม
แต่ว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นที่เขาอ้างว่านี่คือการสวมาได้โดยชอบธรรมถามว่าชอบธรรมจริงเหรอหรือเป็นการทริค นะการทริคประชาชนเพราะว่าเวลาอ่านคำว่ารัฐสภาแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีเนี่ยคนทั่วไปก็อาจจะบอกว่าอ๋อก็ถูกต้องแล้วนี่ใช่ไหม ก็ถูกต้องแล้วรัฐสภาแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี เพราะว่าคำว่ารัฐสภากับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภาแต่ของแต่ละที่เนี่ยมันมีความหมายไม่เหมือนกันบางประเทศรัฐสภาหมายถึงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอย่างเดียวเลยก็มี
อืม
นะครับ
ค่ะ
ใช่ไหม โอเคอันนี้คือข้อผิดพลาดข้อที่หนึ่งซึ่งพี่คิดว่าการอ้างความชอบธรรมเหนือบัตรออกเสียงประชามตินี้ว่าประชาชนทุกคนเห็นชอบมากๆเลยที่จะให้สว250เสียงมีสิทธิ์โหวตนายกรัฐมนตรี
อืม
เป็นข้ออ้างที่ถ้าจะว่าตาม letter ตามกฎหมายเลยก็อาจจะพูดได้แต่เอาตามความเป็นจริงของวิญญูชนให้คุณไปถามคนรอบตัวคุณน่ะมีใครเข้าใจบ้างในที่โหวต อันนี้อันที่หนึ่งนะฮะ อันที่สอง คือ เวลาเราเข้าไปดูคอมเมนต์ที่เกี่ยวข้องกับสวมันก็จะมีคอมเมนต์ชุดหนึ่งว่าอ้าวก็ก้าวไกลไปด่าเขาบ่อยอ่ะก็เลยเขาก็ไม่โหวตให้ก็ถูกต้องแล้ว ซึ่งที่4 ปีที่ผ่านมาก้าวไกลก็เป็นไม้เบื่อไม้เมากับสวมาตลอดคำถามคือทำไมคุณถึงต้องทนด่าบ่อยก็เพราะว่าที่มาของคุณมันไม่สง่างามไงก็ต้องถูกด่าอยู่แล้วใช่เขาชมเหรอ ถูกไหม คืออันเนี้ย เป็นประเด็นที่พี่คิดว่าต้องไปนั่ง โอสวเองและไอ้ผู้กองเชียร์ทั้งหลายเนี่ยไปนั่งคิดดูดีเอาบัตรใบนี้ไปอ่านให้ตกผลึกไปอ่าน13มาตราของบทเฉพาะกาล แล้วกลับมาตอบตัวเองว่า เอ๊ะกระบวนการนี้มันถูกต้องหรือไม่อย่างไรนะฮะอันนี้คือประเด็นเรื่องที่มาของสวนะครับแล้วมันมีอีก ตอนนี้มันก็จะมีประมาณว่าถ้าเราให้รัฐบาลก้าวไกลเป็นเราจะกลายเป็นอะไรวะ ยูเครนจะมีคนมาตั้งฐานทัพอเมริกาเต็มประเทศเราไปหมดถามจริงๆเหอะถามจริงๆเหอะ ถ้าก้าวไกลมีอำนาจจริงๆเยอะขนาดที่อเมริกาโอ้โหหนุนหลังมีกองทัพอะไรจะมาเนี่ยนะฮะ เขาจะต้องมีปัญหากับไอ้สว250เสียงนี้ไหม
<chuckles>
ถามจริงด้วย logic นึกออกไหมถ้าอำนาจฝั่งมันเยอะเหลือเกินเนี่ย แล้วตอนนี้ปัญหา on ground จริงๆผมไม่รู้ผู้หลักผู้ใหญ่ประเทศนี้ได้ลงไปดู on ground จริงๆหรือเปล่าเนี่ยนะฮะมันไม่เราไม่ได้กลัวทุนจากต่างชาติฝั่งอเมริกาเลยทุนที่เรากลัวตอนนี้คือเมืองจีนต่างหากถึงแม้กระทั่งจุฬาตอนนี้เขามีการศึกษาเรื่องของที่เรียกว่า new immigrant ของคนจีนที่เข้ามาประเทศไทยเป็นเรื่องราวในการทำ thesis เลยด้วยซ้ำอันนี้ผมไม่ cherry pick ไป search ดูได้เลยนะฮะ คือคุณกลัวคือถ้าคุณรู้สึกว่าคุณกังวลการเข้ามาของทุนจีนว่าจะมาแย่งงานคนไทยซึ่งมีหลักฐานชัดเจนอยู่แล้วการเปิด warehouse ตรงบางนานะครับภาษี AFTA 0% trade volume ที่เพิ่มขึ้นระหว่างจีนกับไทยอย่างมโหฬารและถ้าเดินไปบนถนนรัชดาคุณเห็นหลักฐานด้วยตาคุณเองทุกวันเข้าร้านไหนก็ได้ไปกินร้านไหนก็ได้เดินเข้าไปเลยแล้วจะตกใจกับไอ้ฐานทัพอเมริกาตั้งเนี่ยโหแบบคือไม่ได้บอกว่าอเมริกาไม่ติดต่อมาไม่ได้บอกว่าอเมริกาไม่ได้มีเบื้องหลังในอะไรเรื่องพวกนี้นะฮะ แต่ว่ามันมีอีกข้างนึงด้วยเสมออ่ะเวลาเราพูดเราต้องพูดสองข้างถูกไหมเราจะพูดข้างเดียวได้อย่างไร นะครับไลน์อันตรายมากนะที่ส่งกันอ่ะผู้หลักผู้ใหญ่ส่งไลน์กันทีนี่พี่แบบโหนี่เขียนอะไรกันขึ้นมาวะเนี่ยนี่คือยกเมฆแบบบางอันนี่คือยกเมฆล้วนๆใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมนะส่วนตัวนะคิดว่าต้องให้ information กับสังคมมากกว่านี้แล้วก็ต้องถูก drive โดยความเป็นจริงมากกว่านี้นะครับผมขอย้ำอีกครั้งนึงนะครับสว250ท่านเนี่ยมาจากคณะกรรมการ10คนไอ้ที่น่าตลกมากกว่านั้นก็คือในคณะกรรมการ10คนนั้นเนี่ยผมไม่พูดชื่อนะมีอยู่คนหนึ่งอ่ะที่นั่งอยู่ในคณะกรรมการสรรหา
ค่ะ
และเลือกตัวเองเป็นสวด้วย
อืมได้เหรอคะ เลือก
ได้ฮะได้
เลือกเลือก
ได้นี่อันนี้มีด้วยนะฮะ อ่ะนั่นแหละ คิดดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับ อ่ะคือนี่แหละพี่เลยอยากจะมาเล่าประเด็นนี้ว่าเฮ้ย มันไม่ได้แล้วจริงๆเนี่ยนี่ก็ฝากเตือนไปถึงคนที่รู้จักกับสวทั้งหลายเนี่ยท่านว่าอารมณ์สังคมตอนนี้เข้มข้นมากนะฮะแล้วก็ ไม่อยากให้มันมีความวุ่นวายคือผมคิดว่าถ้าท่าน no vote ก็ไม่ได้นะคือ no vote ก็เหมือนกับโหวตให้อีกข้างหนึ่งอะ
อืม
จำได้ไหมเราเคยคุยกันประเด็นนี้ด้วยรัฐธรรมนูญมันเขียนไว้แบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้คิดดีๆครับแล้วถ้าเกิดว่าท่านนึกถึงศักดิ์ศรีนึกถึง ครอบครัวของท่านวันหนึ่งท่านไม่อยู่แล้วเนี่ยท่านจะทิ้ง legacy อะไรไว้ให้กับประเทศไทยบ้างนะฮะจะเป็น legacy ที่คนสรรเสริญหรือจะเป็น legacy ที่คนด่าไปจนท่านลง เรียบหายไปตายไปนานแล้วเนี่ยคนก็ยังด่าลูกหลานท่านอยู่เนี่ยนะฮะเหมือนที่หลายคนโดนเนี่ยที่ไอ้คนทำแบบตายไปแล้วแต่ลูกหลานก็ยังโดนผลกระทบอยู่เนี่ยนะฮะท่านอยากจะฝาก legacy แบบไหนไว้นี่เป็นท่านเลือกได้เลย นะครับถ้าเกิดท่านอยากจะฝาก legacy โดยไม่ขัดฉันทามติของประชาชนเนี่ยนะฮะ ผมก็คิดว่าท่านมีทางเลือกเดียวก็คือต้องยกมือสนับสนุนคนที่สามารถรวบรวมเสียง ได้เกินกึ่งหนึ่ง แล้วก็เป็นผู้นำที่เขาเลือกมาว่าจะเอาคนเนี้ยเป็นผู้นำประเทศต่อไป มีคนพูดเรื่องนี้อีกสวบอกว่าเอ้ยทำไมคุณไม่ไปรวบรวมเสียงได้376ล่ะ แล้วเดี๋ยวสวจะโหวตให้นะครับผมก็ถามย้อนกลับไปที่สวพวกนั้นที่พูดแบบนั้นเลยว่าทำไมตอนพลเอกประยุทธ์ตั้งรัฐบาลคุณถึงไม่พูดคำนี้เพราะตอนนั้นพลเอกประยุทธ์มี250กว่าเสียงเองทำไมคุณไม่บอกพลเอกประยุทธ์ให้ไปรวมให้ได้376ก่อนแล้วเดี๋ยวสวจะโหวตให้ล่ะ
อืม
ทำไมถึงใช้ logic ไม่เหมือนกันทำไมคราวนี้ถึงต้องใช้ logic นี้ นะฮะ ก็ฝากคำถามไปแล้วกันจากเด็กๆแหละเราก็เป็นเด็กๆเทียบกับพวกนั้นเทียบกับสวเหล่านั้นเขามองเราเป็นเด็กเมื่อวันซืนนะฮะอยู่แล้วแน่นอนอันนี้ผมเข้าใจนะครับแต่ว่าเด็กเมื่อวานซืนเนี่ยก็ขอถามคำถามพวกนี้ว่าท่านตอบคำถามพวกนี้อย่างไรและประชาชนจะตอบคำถามพวกนี้อย่างไรนะฮะ แล้วก็อันนี้ขอบอกไว้เลยนะจากนักเฝ้ามองเรื่องการเมืองมาแบบเงียบๆเนี่ยบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าท่านสวเหล่านี้หรือแม้กระทั่งกลไกรัฐอื่นๆตุลาการพิวัตรศาลรัฐธรรมนูญกกต.ตัดสินใจ ยุบพรรคอนาคตใหม่ไม่ใช่อนาคตใหม่ถูกยุบไปแล้วยุบพรรคก้าวไกลนะฮะหรือตัดสิทธิ์คุณพิธาด้วยเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าคราวหน้ามาเยอะกว่านี้อีก
<chuckles>
คราวหน้าคุณจะเห็นพรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลเดียว
อืม อืม
ยุบจริงๆผมแอบ
ไม่ต้องร่วมเลย
ไม่ต้อง ครั้งนี้150ใช่ไหมยุบดิ ครั้งหน้า250แล้วคุณจะทำไง คุณจะยุบเข้าไปเรื่อยๆเหรอ แล้วคุณคิดว่าประชาชนจะยอมแค่ไหนนะฮะแล้วที่ผมกลัวมากที่สุดอันนี้ผมเป็นห่วงจริงจากใจจริงเลยนะครับเพราะว่าผมเห็นแล้วผมไม่สบายใจว่าเรื่องนี้บอกตรงนะ
อืม
คือตอนนี้ มีชื่อและที่อยู่ของ
สวเหรอคะ
สวบาง ฮะ ได้ถูกโพสต์ลงไปใน Twitter แล้วนะฮะคือ Twitter เขาจะมีสาย hardcore อยู่ถูกไหมฮะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยไม่รู้จริงเปล่านะมีคนส่งเมื่อกี้มาก่อนเข้ารายการว่าเฮ้ยพี่เขาปักหมุดแล้ว
อืม
ปักหมุดใน Google นั่นแหละผมพูดจริงๆคือเรื่องนี้มันแรงฮะ
เฮ้ย
แล้วคุณกำลังขัดกับเสียงของ คนที่อยู่ใกล้คุณด้วยก็คือคนที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ระวังระวังนะ ฝากเตือนจริง
อืม
ด้วยความหวังดีมากฮะไม่อยากให้เกิดเรื่องอะไรขึ้นจริงๆ